One, two, three, come on!
เอามาแล้วครับเจ้าส้มการไฟฟ้า ก็เริ่มว่า ขยับ เขยื้อนแล้วนะครับ สำหรับงานถมที่แปลงนี้นะครับ หลังจากเอาเอ่อไอ้พวก รากไม้ออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube มะนาวดัมซิ่งนะครับผม คลิปนี้พบกันอีกแล้วครับสำหรับทีมงานโชคบุญน้อม อ้าว ไอ้นี่ ถอยมาจน <laughs> เอาหลุมหลุมเป็นเกณฑ์หรือเปล่า <laughs> หลายรูปแบบครับ ไอ้เจ้าส้มการไฟฟ้า ก็เออ เป็นงานเที่ยวนะครับ กี่เที่ยวไม่รู้ ไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่งานเหมา อ้าว ไอ้เจ้าส้มทำไมมาก่อนเสียเบิ้มนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้ย เสียเบิ้มหายไปไหนไม่รู้ครับ <laughs> เขาอยู่ไหนเอ่ย มาแล้วครับ <laughs> พระเอก เสียเบิ้มครับ จัดให้เขาหน่อย พอดีนะครับ วิ่งห้าคัน ให้แมคโครมีเวลาเอ่อ เคลียร์พื้นที่หน่อยนะครับ ถ้าเกินนี้มันก็ จะมาจอดรอกันเปล่าๆนะครับ อ่าเพิ่งจะมีแดดนะครับ หลังจากที่ ฝนตก ช่วงเช้านี่โอ้ยบรรยากาศทั้งหนาวทั้งฝน ปะปนกันไปครับ กับเจ้าโม่ พี่โม่ฟันปีศาจนะครับ แรงดีไม่มีตกครับ ไม่มีลงมีโหลดสักแอะโอ้ เข้าท่าครับแบบนี้ โอ้ตามมาติดๆครับ เจ้าร็อก โอ้อาจารย์หลอดมาเร็วจัดครับ ควบคุมเจ้าล็อกนะครับอาจารย์หลอด นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนอาจารย์หลอดบี้ตูดครับเสียเบิ้ม <laughs> โอ้โหดินแข็งน่าดูครับ เร่งกอบโกยครับช่วงนี้หน้าแล้ง เดี๋ยวเจอหน้าฝนก็หยุดชะงักอีกครับสำหรับ งานรถดำนะครับ มีบ้างประปราย จะทำไม่ค่อย ได้เต็มที่ครับถ้าหน้าฝน เรียบร้อยครับสำหรับโจร็อก โอ้ทิ้งห่าง ทิ้งห่างจานมุ้ยเลยนะครับ จานมุ้ยหายไปเลย เจอพลังตีนผีของอาจารย์หลอด เอามาแล้วครับ โอ้ยจานมุ้ย หายไปนานเลยครับ โดนอาจารย์หลอด ทิ้งห่างเลย เริ่มสะดุดมามี จานมุ้ยกับเสียเบิ้มนะครับ โอ้แข็งน่าดูครับ แถวนี้เรียกเอ่อ ดินทามครับ โอ้ยักษ์เขียวก็ตามมาติดๆครับ วันนี้ควบคุมการขับโดย ไอ้เจ้าเสียงเพลว เจ้าเบนซ์นะครับรถไถซิ่ง เพราะว่างานนี้รถไถไม่ได้ออกครับ ก็เลยต้องขับเจ้ายักษ์เขียวนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอไอ้เจ้าเบนซ์ก่อนครับ ขับเจ้ายักษ์เขียววันนี้ ครับ โอ้ยวันก่อนไปดูเจ้าเอ่อ แคทเนกเกนมาครับ โอ้สวยงามครับเป็นเอ่อ ตัว จี ซี นะครับ ของเอ่อทางหลวงสกลนครครับ โอ้สวยงามครับเสียงเงียบเบานะครับ เป็นโลโก้ใหม่ด้วย ก็สวยนะครับ มองไปอีกแบบ ก็สวย ส่วนเราก็ยังลุยกับเอ่อพิโมรุ่นห้านะครับ ปัจจุบันเป็นรุ่นหก ก็ยังไม่ไกลกันครับ ส่วนรุ่นห้าก็ยังใช้ดีอยู่ เรื่องประหยัดน้ำมันเรื่องความไวครับ คู่หูกันกับเอ่อโกเบเลยครับพิโม แต่เวลาจอแข็งอุ้ย ไม่มีทื่อเลยนะครับ กำลังดีมากพิโม เป็นอีกรุ่นที่ ค่อนข้าง ประทับใจครับ เอาเจ้าส้มการไฟฟ้า แป๊บเดียวมาอีกแล้วครับโอ้โหทำรอบจริงๆระยะก็โอ้ยหน้าฟัดหน้าเหวี่ยงครับ ไม่ไกล ทิ้งห่างเสียเบิ่มอีกแล้วครับสำหรับเจ้าส้มการไฟฟ้า เอาปิดท้ายที่เจ้าส้มการไฟฟ้าครับ คลิปนี้ เป็นการทำงานเปิดหัวหลังจากที่ ส่งตอไม้เข้าวัดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ จะไปไปดู รถขุดค่ายโคมัสุกันหน่อยไปดูพี่โคครับพี่โค พี่โค พี ซี สองหนึ่งศูนย์รุ่นสิบนะครับ ไปดูกันหน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่ เจ้าส้มนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ กับการทำงานของทีมงานโชคบุญน้อมครับ ก็เรื่อยๆนะครับสำหรับหน้าแล้ง นั่นแหละครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายลาไปแล้วครับสวัสดีครับ